นี่เป็นเรื่องราวของพี่น้องที่มีกันอยู่สี่คน และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับน้องชายคนเล็ก ย้อนกลับไปเมื่อเขาอายุได้ สิบสาม ปี เขาจำได้ว่าแม่ของเขาได้มอบห้องนอนเล็กๆให้กับเขา มันมีเพียงแค่หมอนและผ้าห่ม แต่มันก็เป็นอาณาจักรของเขา เขาชอบที่จะนั่งทำการบ้านอยู่บนเตียง มันเป็นอิสระที่เขาต้องการอย่างแท้จริง ในคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังทำการบ้านอย่างเช่นเคยในทุกวัน ก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหัวเราะขึ้นมา ตอนแรกเสียงมาจากไกลๆ จนเริ่มเข้ามาใกล้และอยู่ในอีกมุมหนึ่งของห้องนอนของเขาเอง ในตอนแรกเขาคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะพี่ๆของเขากำลังแกล้งเขาอยู่ จนกระทั่งเสียงนั้นดังขึ้นมาจนรู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆตัวเขานี่เอง พอตั้งใจฟังดูดีๆ ก็รู้สึกว่ามันอยู่ที่ใต้เตียงของเขา เขาจึงตัดสินใจก้มลงไปมองที่ใต้เตียง แต่เสียงนั้นก็หายไป แต่เมื่อเขาเพ่งมองดูดีๆในใต้เตียง ก็พบว่ามีสายตาของเด็กผู้หญิงคู่หนึ่งกำลังจ้องมาที่เขา นอกจากจะมองเขาแล้ว เด็กหญิงคนนี้ยังหัวเราะ และเขาตกใจมากจึงร้องตะโกนออกมา และเด็กชายคนนี้ก็รีบวิ่งไปหาแม่ และเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้แม่ฟัง แต่แม่ของเด็กคนนี้ไม่เชื่อในสิ่งที่ลูกชายของเขาพูด คิดว่าเป็นการฝันเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เด็กผู้ชายคนนี้ก็ไม่กลับไปนอนที่ห้องของเขาอีกเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สามารถกลับไปดูคลิปอื่นๆของเราได้ในช่อง Dark Fact Channel กลับมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ